หากคุณเป็นคนที่ชอบความหรูหราพรีเมียม ห้ามพลาด บ้านหลังใหญ่ในโครงการระดับพรีเมียม ที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้อยู่อาศัยจำนวนมาก ที่มอบทั้งความมั่นคง คุณภาพ พร้อมทั้งฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การอยู่อาศัยระยะยาวของครอบครัวขนาดใหญ่ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นุ่นพาทุกคนมาอยู่ที่บ้านขายเชียงใหม่ บ้านหลังใหญ่สุดหรูในโครงการนันทวันซีรีนเลคแม่เหียะค่ะ ทำเลคุณภาพและก็ยังรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะเขามาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวก อย่างแรกที่จะสังเกตเห็นก็คือระบบรักษาความปลอดภัยมีให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ แล้วก็ยังมีสวนหย่อมไว้ให้เราได้เดินพักผ่อนริมทะเลสาบด้วยนะคะ และในส่วนของตัวบ้านค่ะ คือเขามาพร้อมกับขนาดที่ดิน หนึ่งร้อยแปดสิบจุดสี่หนึ่ง ตารางวา และพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสอง ตารางเมตรค่ะ เป็นบ้านหลังใหญ่ที่มีให้ถึง หก ห้องนอน เจ็ด ห้องน้ำ และก็ยังมีห้องแม่บ้านเพิ่มให้อีก หนึ่ง ห้องพร้อมกับห้องน้ำในตัวค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะพาทุกคนเดินดูในส่วนแรกของตัวบ้านก่อนเลยนะคะ สิ่งที่เราจะสังเกตเห็นก็คือ ทางที่ขับมาบ้านเนี่ยจะมีขนาดกว้าง แล้วก็ดูสะอาดมาก เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ดูแลทุกวัน และในส่วนของประตูนะคะ จะเป็นประตูรั้วเหล็กระบบอัตโนมัติค่ะ ด้านขวามือของนุ่น อันนี้จะเป็นที่สำหรับพักขยะของเรานะคะ และในส่วนของการจัดสวนก็คือจะเน้นเป็นแบบสไตล์ร่มรื่น ซึ่งทั้งสองฝั่งก็จะมีพื้นที่ดินให้เราได้จัดสวนในสไตล์ของตัวเองค่ะ และก็ยังมีไฟที่ไว้ส่องในยามค่ำคืนนะคะ จะทำให้สวนนั้นดูสวยและดูสว่างขึ้นค่ะ ตรงนี้มีปลาด้วย น่าจะเป็นปลากัดนะคะ แล้วก็ยังมีบัวสีม่วงให้ด้วยค่ะ ในส่วนของที่จอดรถนะคะ คือจะเป็นพื้นคอนกรีตนะคะ แล้วก็มีการเล่นลวดลายด้วยพื้นกระเบื้องค่ะ ซึ่งที่จอดรถน่ะ ด้าน ด้านในจะเป็นในร่มจอดได้ประมาณ สอง คัน แล้วก็ด้านนอกเพิ่มอีกประมาณ สี่ คัน แต่ถ้าหากเป็นรถคันใหญ่ก็อาจจะเพิ่มได้อีก สอง คัน เพื่อที่จะได้ไม่ดูแออัดค่ะ ในส่วนของสวนด้านนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าคือกว้างมากๆ ดังนั้นเราสามารถที่จะใช้เป็นพื้นที่ให้ลูกหลานวิ่งเล่น หรือว่าจะเพิ่มโต๊ะเก้าอี้สำหรับเป็นมุมนั่งพักผ่อนน่ารักน่ารักในบ้านก็ได้ค่ะ และในมุมนี้นะคะ อันนี้จะเป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะมีขนาดกว้างทีเดียว ในสำหรับไอเดียของนุ่นนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะทำเป็นห้องดนตรี ห้องสันทนาการหรือว่าห้องเรียนรู้ของลูกหลาน หรือว่าจะเป็นห้องทำงานก็ได้ค่ะ ในส่วนของคุณผู้ชมคิดว่าถ้าเป็นบ้านของคุณผู้ชม คุณผู้ชมอยากจะใช้ห้องนี้เป็นห้องอะไร สามารถแชร์คอมเมนต์กับเราได้เลยนะคะอ่ะมาดูส่วนอีกฝั่งหนึ่งค่ะ อันนี้จะเป็นพืชผลที่แม่บ้านเขาปลูกนะคะ เพื่อที่จะได้ใช้พื้นที่ดินให้เป็นประโยชน์ค่ะ ท่านเจ้าของบ้านไม่ได้พักอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วนะคะ ด้านนี้จะเป็นรั้วที่เราแชร์กับเพื่อนบ้านนะคะ ก็จะมีการปลูกต้นไม้สีเขียว เวลามองรอบๆบ้านก็จะทำให้ดูสบายตาค่ะ เราสามารถที่จะเดินรอบๆตัวบ้านได้เลยนะคะ แต่ว่านุ่นขออนุญาตพาทุกท่านดูข้างในดีกว่าค่ะ เราไปดูว่าข้างในจะสวยงามหรูหราแค่ไหนและกว้างขนาดไหนกันค่ะ ตอนนี้นุ่นยืนอยู่ตรงทางที่จะเข้าไปภายในตัวบ้านนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าบ้านหลังนี้จะตกแต่งเป็นแบบสไตล์โคโลเนียลนะคะ ซึ่งเป็นบ้านหลังใหญ่ดูสง่างามมากๆ เพราะว่าพื้นที่ดินของเขามีให้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบจุดสี่หนึ่ง ตารางวาค่ะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ เขามาพร้อมกับกล้องวงจรปิดด้านด้านนอกของตัวบ้านนะคะ มีให้สองตัว แล้วก็พอเราเดินเข้ามาข้างในตัวบ้านค่ะ สิ่งแรกที่สังเกตเห็นคือประตูบ้านที่เป็นแบบสองตอนนะคะ เวลาเปิดออกทั้งสองบานจะให้ความโอ่อ่าหรูหราค่ะ และสิ่งแรกที่สังเกตเห็นเหนือหัวนุ่นก็คือตัวโคมไฟระย้าคริสตัลนี้ค่ะ แล้วก็ยังมีโซฟาให้สำหรับนั่งพักผ่อน แล้วก็มีทีวีขนาดใหญ่ให้ด้วยค่ะ ซึ่งชั้นหนึ่งของบ้านหลังนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยห้องนอนพร้อมกับห้องน้ำในตัว ห้องรับประทานอาหาร ห้องนั่งเล่น ห้องครัวพร้อมลานซักล้าง แล้วก็ห้องน้ำสำหรับรับแขกค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะพาทุกคนเดินชมด้านฝั่งขวามือของนุ่นก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นมุมนั่งพักผ่อนนะคะ โซฟาขนาดใหญ่ทีเดียว นั่งได้หลายท่าน ในส่วนของเซตโต๊ะรับประทานอาหารตัวนี้จะไม่ได้รวมในราคานะคะ เนื่องจากว่าเป็นท่านเจ้าของบ้านซื้อเข้ามาให้คุณแม่บ้านใช้ในระหว่างที่เจ้าของบ้านไม่อยู่นะคะอ่าอ่ะด้านนี้ อันนี้จะเป็นห้องเก็บของใต้บันไดนะคะ มีขนาดกว้างมากๆเลยนะคะ แบบกว้างจริงๆ เก็บเก็บของได้เยอะเลยล่ะค่ะ และด้านหลังของนุ่น ก็จะมีประตูที่เชื่อมไปยังโรงจอดรถนะคะ ซึ่งก็คือส่วนด้านหน้าของตัวบ้าน และห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำรับแขกค่ะ เคาน์เตอร์ของเขาคือจะเป็นแบบลายหินอ่อนนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกระจกขนาดใหญ่ยังมีพื้นที่ให้เราได้วางของในห้องน้ำได้ด้วย แล้วก็ยังมีชั้นด้านล่างของซิงค์นะคะ ไว้สำหรับเก็บของต่างๆค่ะ อู้อันนึงที่นุ่นลืมนำเสนอก็คือตัวนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอินเตอร์คอมนะคะ เวลาที่เรามีมีเพื่อนหรือว่ามีคนมากดออดนะคะ เราก็สามารถที่จะกดคุยกับบุคคลที่อยู่ข้างนอกรั้วได้ค่ะ ซึ่งตัวอินเตอร์คอมเนี่ยมีให้ทั้งหมด สาม ตัว อีก สอง ตัวจะอยู่บนชั้น สอง ของบ้านหลังใหญ่ค่ะ ถัดมาจากนี้อันนี้จะเป็นตู้นะคะ คือจะเป็นเขาเรียกไงแบบใช้สีขาวให้มันเป็นสีเดียวกันกับเฟอร์นิเจอร์ในบ้าน ซึ่งถือว่าในมุมของนุ่นนุ่นมองว่ามันมันคือดูสวยงามแล้วก็ดูดี ซึ่งจะมีตู้เย็นให้ แล้วก็ห้องครัว คือจะเป็นห้องครัวที่มาพร้อมกับอุปกรณ์ที่ครบครัน อย่างแรกที่สังเกตเห็นก็คือตัวที่ดูดควันพร้อมกับเตาแก๊สนะคะ แล้วก็มีชั้นวางของใต้เคาน์เตอร์ให้ด้วย รวมถึงมีชั้นเก็บของเหนือศีรษะให้ค่ะ ซึ่งห้องห้องครัวเนี้ยเขามีเครื่องปรับอากาศให้ด้วยนะคะคุณผู้ชม คือด้านนี้เลยค่ะ อู้สำหรับตัวซิงค์นะคะ คือบ้านเวลาเราเป็นครอบครัวใหญ่ดังนั้นซิงค์ก็จะต้องใหญ่ตามไปด้วย เรียกได้ว่าตอบโจทย์การใช้งานดีทีเดียว แล้วพอเราเดินออกมาข้างหลังนะคะ อันนี้จะเป็นโซนซักล้างค่ะ ซึ่งก็จะมีมุมให้สำหรับล้างต่างๆ ทางด้านซ้ายมือของนุ่น แล้วก็มุมนี้จะเป็นที่สำหรับตากผ้าในวันที่ไม่มีแดดนะคะ แต่ถ้าวันไหนแดดดีหน่อยก็ตากข้างๆนั้นได้เลยค่ะ แล้วก็ในมุมนี้ อันนี้จะเป็นมุมสำหรับซักผ้านะคะ ซึ่งก็จะมีเครื่องปั่นผ้าแล้วก็เครื่องอบผ้าให้ด้วย แล้วก็ยังมีชั้นไว้สำหรับเก็บของประมาณนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการใช้พื้นที่ภายในบ้านได้อย่างดีทีเดียวค่ะ บ้านหลังนี้จะมีเครื่องปั๊มน้ำให้ด้วยหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ยังมีการเดินรางน้ำฝนให้ด้วยเวลาฝนตกก็คือฝนก็จะไม่สาดเข้ามาภายในตัวบ้านค่ะ ในส่วนของด้านนี้นะคะ อันนี้คือเราสามารถที่จะเดินไปด้านหน้าของตัวบ้านได้ แล้วก็จะเป็นฝั่งที่มีห้องห้องนอนของคุณแม่บ้าน แล้วก็ห้องน้ำให้ในตัวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ โอ้ อยากพาเดินข้างนี้มากกว่า คืออย่างที่นุ่นได้แจ้งไปบ้านหลังเนี้ยเขาจะดีไซน์สวนให้เป็นแบบสไตล์ร่มรื่น ดังนั้นจะเห็นว่ามีการปลูกต้นไม้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เวลาเรามองออกมาจากตัวบ้านก็จะรู้สึกสบายตา อันนี้จะเป็นห้องรับประทานอาหารแบบทางการนะคะ เวลาที่เรามีลูกหลานหรือว่าเพื่อนๆ หรือว่าวันหนึ่งเราอยากจะจัดสังสรรค์อะไร มุมนี้ก็คือจะเป็นมุมที่เราสามารถนั่งรับประทานอาหารหรือว่าดื่มเครื่องดื่มร่วมกันใช้เวลาร่วมกันได้อย่างมีคุณภาพค่ะ และอย่างหนึ่งที่สังเกตเห็นก็คือบ้านหลังนี้เขาจะมีกระจกให้รอบๆตัวบ้าน แล้วก็กระจกทุกบานสามารถที่จะเปิดรับลมรับแสงแดดระหว่างวันได้ ทำให้เราไม่ต้องพึ่งพาเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านค่ะ มุมเนี้ยคือมุมที่มีสองห้องนอนสองห้องน้ำซึ่งเป็นห้องนอนไว้สำหรับรับแขกค่ะเดี๋ยวนุ่นพาคุณผู้ชมไปดูแต่ก่อนจะขึ้นบันไดอันนี้จะเป็นห้องเก็บของใต้บันไดนะคะนั่นหมายถึงว่าบ้านหลังนี้มีที่เก็บของให้สองที่แล้วก็คืออันแรกก็คือใต้บันไดของโซนบ้านหลังใหญ่แล้วก็ใต้บันไดของโซนที่มีการต่อเติมเข้ามาสำหรับทำเป็นห้องนอนรับแขกค่ะไปดูข้างบนกันค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสองแล้วนะคะสิ่งแรกที่เราจะสังเกตเห็นก็คือมุมมุมนี้ค่ะไว้สำหรับนั่งพักเพราะว่านุ่นเริ่มหอบแล้ว <laughs> ก็มุมก็ถือว่าเป็นโซฟาเขาเรียกไงเป็นมุมนั่งที่มีเบาะนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถใช้มุมนี้เป็นที่อ่านหนังสือก็ได้นะคะแล้วก็ในส่วนของพื้นของเขาเนี่ยคือจะเป็นพื้นที่เป็นแบบ พี วี ซี อะค่ะคุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์ได้นะคะถ้าหากว่านุ่นพูดผิดแต่ว่าคือมันเป็นพื้นแบบลายไม้ที่ดูเวลาเราเดินแล้วคือมันจะดูนุ่มอะค่ะแล้วก็ดูสวยงามอันนี้จะเป็นห้องนอนแรกนะคะของชั้นสองซึ่งก็จะประกอบไปด้วยห้องนอนมาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ที่ตกแต่งแบบสไตล์เรียบแต่ดูหรูนะคะมีตู้เสื้อผ้าให้เป็นแบบบานสไลด์นะคะประมาณนี้แล้วก็หน้าต่างของเขาเนี่ยคือจะมองเห็นสวนของเพื่อนบ้านนะคะจากมุมนี้ซึ่งเราสามารถที่จะเปิดรับลมหรือว่าแสงแดดนะคะแล้วก็ยังมีไฟอ่าเขาเรียกนะไฟเหนือศีรษะที่เป็นแบบมีการเล่นช่องไฟนะคะทำให้บ้านดูหรูมากยิ่งขึ้นค่ะและในส่วนของห้องน้ำโดยส่วนตัวนุ่นชอบห้องน้ำอันนี้นะคือแบบเขาทำเป็นแบบลายกระเบื้องสีขาวแต่กับสีดำซึ่งมันดูเป็นสีเบสิกมากแต่พอเขามาอยู่ด้วยกันแล้วคือมันดูสวยงามแล้วก็ในส่วนของโซนอาบน้ำนะคะก็คือมีการมีมีกระจกกั้นให้ครึ่งหนึ่งซึ่งเวลาอาบน้ำน้ำก็จะได้ไม่กระเด็นออกมาเวลาเราเดินก็จะได้ไม่ลื่นนะคะในส่วนของซิงค์ซิงค์ซิงค์ตรงนี้นะคะซิงค์ล้างหน้าก็จะเป็นแบบหนึ่งหลุมนะคะแล้วก็ยังมีชั้นไว้สำหรับเก็บของในห้องน้ำค่ะไปดูห้องนอนที่สองห้องนอนรับแขกค่ะเดินเข้ามาก็จะพบกับห้องน้ำก่อนอันนี้คือจะเป็นสไตล์แบบเดียวกันเลยนะคะแต่ว่าห้องน้ำห้องนี้จะมีความกว้างกว่าแล้วก็เออเอาจริงๆก็อาจจะเท่ากันก็ได้นะคะคุณผู้ชมมันอาจจะเอ่อกะไม่ถูกแต่ว่าเออดูแล้วห้องนี้จะกว้างกว่าแต่อาจจะมีขนาดเท่ากันก็ได้แล้วก็ห้องมุมนี้จะเป็นไว้สำหรับวางเตียงนอนจริงๆถ้าเป็นแบบสามฟุตน่าจะดีกว่าเพราะถ้าเป็นห้าฟุตจะเริ่มแน่นแล้วแต่เขาก็ยังมาพร้อมกับตู้ built-in เสื้อผ้านะคะก็คือจะเป็นสไตล์เดียวกันกับห้องนอนแรกที่เราเห็นค่ะแล้วก็ยังมีหน้าต่างให้ทุกห้องนอนจะมีเครื่องปรับอากาศให้นะคะเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นของบ้านกันค่ะ เรายังอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนุ่นพาคุณผู้ชมดูห้องนอนที่ชั้นหนึ่งพร้อมกับห้องน้ำในตัวค่ะ ซึ่งห้องนอนเนี้ยขนาดกว้างมากๆเทียบเท่ากับห้องนอน master ได้เลยนะคะ แต่ว่าห้องนอนเนี้ยอาจจะเป็นห้องนอนของผู้สูงวัยนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเดินขึ้นบันได เขาก็มาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ ตู้เสื้อผ้าเป็นแบบ built-in นะคะ ไม่สิ เขาไม่ได้ built-in นะคะ เป็นแบบลอย มาพร้อมกับโต๊ะเครื่องแป้ง มีกระจกขนาดใหญ่ให้ด้วยค่ะ ซึ่งตอบโจทย์สำหรับผู้สูงวัยทีเดียวนะคะ เพราะว่าตัวเคาน์เตอร์เขาไม่ได้สูงจนเกินไป อ่า ในส่วนของเตียงนอนนะคะ ก็คือจะเป็นขนาดประมาณ หก ฟุตนะคะ แล้วก็มีประตูกระจกพร้อมกับมุ้งจีบ มุ้งจีบแบบนี้นะคะ เวลาเราอยากจะเปิดรับลมยามเช้าหรือว่ายามเย็นนะคะ และในส่วนของห้องนี้ก็ยังมีตัวระเบียงกว้างทีเดียวเลยนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะออกมาชื่นชมสวนของตัวเราเอง หรือว่าจะนั่งชมลูกหลานวิ่งเล่นในสวนหย่อมของตัวบ้านก็ได้ค่ะ อ่ะ ไปดูห้องน้ำกัน ห้อง ห้องนี้เขาจะมีเครื่องปรับอากาศให้ด้วยนะคะ ซึ่งจะอยู่ทางหัวมุมค่ะ ในส่วนของห้องน้ำ เรียกได้ว่าเป็นแบบสีกระเบื้องสไตล์เรียบๆเลยนะคะ สีน้ำตาล ตัดกับเคาน์เตอร์ที่เป็นสีขาว แล้วก็ยังมีชั้นสำหรับเก็บของที่มีประตูปิดมิดชิด ก็จะทำให้การเก็บของดูเป็นระเบียบ แล้วก็ดูสวยงามมากขึ้น ในส่วนของมุมอาบน้ำนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็ยังมีชั้นให้สำหรับเราเก็บพวกแชมพูครีมอาบน้ำต่างๆ แล้วก็มีที่ก่อปูนนะคะ ไว้สำหรับนั่ง เวลาเรามาอาบน้ำอยากจะนั่งขัดตัวค่ะ เขาก็ยังมาพร้อมกับนี่เลยตัวกระจกฉากกั้นอาบน้ำนะคะ ไปดูส่วนอื่นๆของตัวบ้านกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นุ่นพาทุกคนมาอยู่ที่ชั้นสองนะคะ ซึ่งในส่วนของบันไดของเขาเนี่ยคือเป็นไม้แท้เวลาเราเหยียบจะรู้สึกมั่นคงมากๆ แล้วก็ตัวราวบันไดเนี่ยจะเป็นเหล็กนะคะ แล้วก็ยังมีการเล่นลวดลายตามคอนเซปต์ของ Land and House เลยค่ะ ชั้นสองนะคะ พื้นของชั้นสองเนี่ยจะเป็น อันนี้เรียกพื้นกระเบื้องลายไม้อีกเช่นเคยนะคะ แต่เป็นคนละลายกับพื้นที่อยู่ชั้นหนึ่งค่ะ พื้นที่โล่งๆตรงนี้เลยนะคะ เราสามารถที่จะดีไซน์เป็นมุมอ่านหนังสือก็ได้ หรือว่ามุมนั่ง นั่งสมาธิก็ได้นะคะ แต่ว่าในชั้นสองเนี่ยเขาจะมีห้องตรงนี้นะคะ สำหรับทำเป็นห้องพระก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นห้องไว้สำหรับทำกิจกรรมอย่างอื่นก็ได้ค่ะ กลับมาตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะมี อุ๊บ ผิดฝั่งค่ะ มีมุ้งจีบให้นะคะ แล้วก็มีระเบียงบนชั้นสองค่ะ ซึ่งตัวระเบียงอ่ะกว้างมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม กว้างทีเดียว เราสามารถที่จะมองเห็นสวนหย่อมของเราได้ แล้วก็มองไปทางด้านหน้าได้ อ้อ บ้านหลังนี้นะคะ ตัวประตูทางเข้าเนี่ยเขาหันไปทางทิศตะวันตกค่ะ ดูข้างในบ้านกันค่ะ สังเกตเห็นว่ามีโคมไฟระย้าอีกเช่นกันนะคะ ดูหรูหราทีเดียว เอ่อ เดี๋ยวนุ่นพาทุกคนดูห้องนี้ก่อนเลย อันนี้จะเป็นห้องนอนแรกที่นุ่นพาชมบนชั้นสองนะคะของตัวบ้าน แต่นุ่นนำเสนอไปแล้วห้องสองห้องนอนที่เป็นห้องนอนแขก ดังนั้นห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่สามนะคะ ซึ่งเขาก็จะมาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ที่ครบครันเลย จะเห็นว่ามีโต๊ะไว้สำหรับวางทีวี หรือว่าโต๊ะสำหรับเก็บของต่างๆนะคะ มีเครื่องปรับอากาศให้ด้วย อ่า โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ มีกระจกให้ มีหน้าต่างให้สองฝั่ง ก็คือฝั่งทางซ้ายของนู่น แล้วก็ทางด้านขวามือนะคะ ซึ่งทางด้านขวามือเราก็จะสามารถมองเห็นตัวบ้านของเพื่อนบ้านนะคะ ตู้เสื้อผ้าจะเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์สั่งตัดทำนะคะ เข้า เข้ามุมกันเลยนะคะ เป็นแบบสองประตู แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำ สไตล์เรียบๆแต่ดูหรูเช่นกันนะคะ มีซิงค์ ซิงค์ล้างหน้าให้ กระจก แล้วก็มี อ่า ที่กั้นอาบน้ำที่เป็นกระจกสไลด์นะคะ พร้อมกับเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ อ่ะ ถัดมา จะเป็นห้องนอนที่ ที่สี่ค่ะ อ่ะ อันนี้ที่นุ่นหมายถึงนะคะ ที่ข้างบนชั้นสองก็จะมีตัว อินเตอร์คอม ซึ่งก็จะมีตัวระบบรักษาความปลอดภัยให้ในตัวที่เขาเรียกเป็นตัว alarm นะคะ อ่า อีกอันนึงจะอยู่ในห้องนอน master แต่เราดูห้องนอนนี้กันก่อนเลย อันนี้เป็นห้องนอนที่สี่นะคะ ซึ่งห้องนอนที่สี่จะกว้างกว่าห้องนอนที่สามเมื่อสักครู่นะคะ คือเฟอร์นิเจอร์เขาก็ให้จัดเต็มอีกเช่นกันนะคะ คือพร้อมใช้งานเลย ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง เตียงที่เป็นแบบสามฟุตสองชุดนะคะ แล้วก็มีชั้นวางทีวี มีเครื่องปรับอากาศให้ มีการเล่น เล่นไฟเป็นแบบหลุมให้นะคะ ดูหรูหรา แล้วก็รวมถึงตู้เสื้อผ้าอาจจะดูเล็กไปสำหรับห้องนี้ที่มีให้ถึงสองเตียงนะคะ และในส่วนของห้องน้ำก็ถือว่ามีขนาดที่กว้างทีเดียวนะคะ ก็ยังเหมือนเดิมก็คือมีตู้ อ่า กระจกกั้นอาบน้ำให้ มีที่จริงๆนุ่นอะไม่รู้ว่าเรียกอันนี้อะไร แต่คือเป็นการแบบก่อขึ้นมาแล้วให้เรานั่งนะคะ จะเรียกว่าเก้าอี้ในห้องอาบน้ำก็ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีที่สำหรับเก็บสบู่อะไรพวกนี้ด้วย อ่า ซิงค์ล้างหน้าที่มีเคาน์เตอร์เป็นลายหินอ่อนค่ะ เอาละ เราไปดูห้องนอน master กันค่ะ ว่าจะดูสวยงามหรือว่าหรูหราขนาดไหนค่ะ ชะดา อันนี้ห้องนอน master นะคะ เรียกได้ว่าในมุมของนุ่นนุ่นว่ามันสวยมากเลยนะ คือเขาจะมีการอ่าเล่นเล่นขอบของเฟอร์นิเจอร์เป็นสีเหลืองๆสไตล์แบบสีเหลืองทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันดูสวยงามมากเลยอ่าอันนี้จะเป็นมุมโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ กระจกจะเป็นแบบกระจกแบบกลม เพราะปกติเราจะเห็นเป็นแบบรูปทรงสี่เหลี่ยมบ้าง ซึ่งอันนั้นมันจะดูแบบธรรมดาไป แต่อันนี้คือจะมีความเล่นกับรูปทรงของตัวกระจก แล้วก็ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็นแบบ built-in นะคะ มีชั้นเก็บของเหนือศีรษะให้ แล้วก็ยังมีชั้นที่อยู่เหนือระดับหัวเข่าของเรานะคะแล้วก็มีตู้กระจกให้สำหรับเก็บพวกชุดเครื่องนอนหรือว่ากระเป๋าแบรนด์เนมค่ะ เปลี่ยนจากหมอนพวกนี้เป็นกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะแล้วก็ยังมีนี่เลยระเบียงให้อีกเช่นกันค่ะ ทุกๆทุกๆห้องนะคะจะมีมุ้งมุ้งจีบแบบนี้ให้นะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานเวลาที่เราอยากจะเปิดรับรับลมยามเช้าหรือว่ายามเย็นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นระเบียงไว้สำหรับห้องนอน master นะคะ ซึ่งจะแยกมาจากส่วนอื่นของบ้าน ก็อย่างที่ทราบก็คือจะมองเห็นสวน แล้วก็เราสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นที่สำหรับเล่นโยคะก็ได้ค่ะอ่ะ ไปดูห้องน้ำกันค่ะอ้อห้องนอนห้องนี้มีเครื่องปรับอากาศให้ด้วยนะคะหนึ่งตัว แล้วก็นุ่นเพิ่งสังเกตเห็นสวิตช์ตัวนี้ ดูแบบดีไซน์ทันสมัยมากเลย แค่แตะอย่างเดียวนะคะ อะไรนะคะคุณตากล้องให้อะไรนะคะ อ๋อ มันคือไฟของตัวนี้ อ่าเออคุณผู้ชม อ่าโอเค ในสุดนุ่นก็หาเจอแล้วไฟของตู้นี้นะคะอ่ะดูห้องน้ำกันค่ะ อันนี้จะเป็น คือมันกว้างมากเลยอะค่ะคุณผู้ชม แล้วในห้องน้ำก็ยังมีเครื่องปรับอากาศให้ด้วยค่ะหนึ่งตัว แล้วก็ตัวหน้าต่างตรงเนี้ยเราก็สามารถเปิดได้เช่นกัน ซึ่งก็จะมีพื้นที่ข้างๆของห้องน้ำนะคะ แต่ว่านั่นแหละค่ะ เรามาโฟกัสที่ห้องน้ำกันดีกว่าค่ะ ซึ่งอันนี้จะเป็นแบบ walk-in closet นะคะ เป็นตู้เสื้อผ้าที่เป็นแบบกระจก ดังนั้นเราสามารถที่จะมองเห็นทุกอย่างที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งาน แต่เขาก็มีตู้เสื้อผ้าที่เป็นแบบมีกระจกให้แบบเต็มตัวนะคะ แล้วก็มุมนี้ก็เช่นกัน เป็นเน้นเป็นการแบบใช้สั่งทำตู้เสื้อผ้าให้มันเข้ามุมกันกับตัวบ้าน เรียกได้ว่าใช้พื้นที่ได้อย่างลงตัวทีเดียวค่ะ อันนี้คือห้องน้ำใช่ไหมอะ คือมันขนาดกว้างเท่าๆกับห้องนอนได้เลยนะคะ เราสามารถใช้เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งก็ได้เลย แต่เขาใส่เป็นที่อาบน้ำแทนค่ะ เขาเรียกอะไรนะ อ่างอาบน้ำค่ะ อันนี้คืออ่างอาบน้ำนะคะ แล้วก็ยังแยกกับตัว shower ให้ ซึ่งจะอยู่ทางนี้นะคะ ขนาดก็กว้างทีเดียว รวมถึงมุมโถสุขภัณฑ์นะคะ ก็เป็นแบบระบบอัตโนมัติค่ะ แบบนั้นเลย และในส่วนของอ่างล้างหน้านะคะ คือเขาจะเป็นเคาน์เตอร์สีขาว มีกระจกบานใหญ่ แล้วก็ยังมีไฟที่แขวนตรงผนังนะคะ เพื่อที่ให้ง่ายต่อการใช้งาน แล้วก็ยังมีชั้นเก็บของใต้ซิงค์ให้แบบนี้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมหลังจากที่นุ่นพาเดินชมจนทั่วบ้านหลังนี้แล้ว เรียกได้ว่าบ้านหลังนี้ใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ เพราะขนาดนุ่นนำชมยังรู้สึกหอบเลยค่ะ ก่อนที่นุ่นจะจบวิดีโอนี้นะคะ ขอสรุปคร่าวๆก็คือบ้านหลังนี้เขามีขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางวา แล้วก็พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสอง ตารางเมตรค่ะ ซึ่งเป็นบ้านที่เหมาะกับครอบครัวใหญ่ เพราะมีให้ถึง หก ห้องนอน เจ็ด ห้องน้ำ และเขาก็ยังมีห้องแม่บ้านพร้อมกับห้องน้ำส่วนตัวให้ด้วย เรียกได้ว่าเจ้าของบ้านสามารถมีความเป็นส่วนตัวได้แบบสุดๆไปเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะ บ้านหลังนี้เขายังตั้งอยู่ในโครงการนันทวันซีรีนเลคแม่เหียะเป็นหนึ่งในโครงการของ Land and House ค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้อยู่ใกล้กับสนามบิน ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลแอร์พอร์ต บิ๊กซีแม่เหียะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับโรงเรียนชั้นนำอย่างโรงเรียนลานนา International School แล้วก็โรงเรียนชั้นนำอื่นๆค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการเข้าชมบ้านหลังนี้ต้องรีบอย่างด่วนๆเลยนะคะ ติดต่อมาที่นุ่น Perfect Home ตามเบอร์โทรที่อยู่ทางด้านล่างเลยค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe และก็เป็นกำลังใจให้นุ่นทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วพบกันในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ